นึกถึง ย้อนหลังไป ที่คุยกับลูกๆในการตอบปัญหาก็ดี ในการปฏิบัติธรรมของตัวเองและแนะนำพวกลูกหลานๆก็ดี ก็ทำให้ นึกถึงคำสอนของพระคุณหลวงพ่อฤาษีหลวงพ่อพระราชพรหมยาน พ่อของพวกเรา ท่านให้สรุปว่า ดวงจิตทุกดวงเนี่ย ที่เกิดมามีร่างกาย จะเป็นมนุษย์ ในศาสนาไหนความเชื่อไหนก็ตาม ต่างบุญบารมีต่างความดีความเลวยังไงก็ตามจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือสัตว์นรกอะไรก็ตามขอให้มีดวงจิตที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย ผลสุดท้าย เมื่อบารมี10เต็มทุกดวงจิตและสังโยชน์ขาดไปทุกดวงจิตจิตดวงนั้นก็ต้องเข้านิพพานเป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับกาลเวลาและวิธีการเดินทางของแต่ละดวงจิต เพราะฉะนั้นท่านได้พูดว่าแล้วการเข้าพระนิพพานเนี่ยท่านก็บอก ให้คิดว่าดวงจิตที่จะเข้านิพพานเนี่ยมีอยู่3ประเภท คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า2พระปัจเจกพุทธเจ้า3พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าองค์สาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งอันนี้ไม่มีทางพลาด เพราะฉะนั้นที่เราเป็นทุกข์กันอยู่หรือมีปัญหาอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องระหว่างเดินทางอยู่ในโลกเขาซึ่งเป็นโลกของปัญหาโลกของความทุกข์อยู่แล้ว เดี๋ยวก็ไปนิพพานไอ้คำว่าเดี๋ยวเนี่ยแล้วแต่เรา จะยืด ให้ยาวออกไปหรือหดเข้ามาก็แล้วแต่ความตั้งใจของเรา ขอให้ทุกคนรู้ว่าเมื่อสิ้น การเกิดแล้วทุก จุดหมายปลายทางเบื้องหน้าก็คือพระนิพพานเพราะฉะนั้นตรงที่เราถามกันหรือสงสัยกันหรือปฏิบัติธรรมกัน เข้าใจไม่เข้าใจกันเนี่ย ให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องก่อนจะถึงพระนิพพานเท่านั้นเอง เมื่อเละคิดอย่างนี้แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดจากกฎของกรรมเช่นไอ้หนูบางคนก็ถามมาว่า เกลียดมังสาบบ้างกลัวแมงสาบบ้างกลัวผีบ้างอันนี้มันเป็นเรื่องเส้นทางก่อนจะเข้าไปอย่าไปสนใจมากนะลูกนะ ให้สนใจว่าทั้งหมดที่เราพบเราเจอเนี่ยไม่มีใครเขากลั่นแกล้งเราหรอกมันเป็นกรรมที่เราทำไว้มันเป็นกฎของกรรมของโลกเขา ต้องเกี่ยวข้องกับแมงสาบเกี่ยวข้องกับการ ทำให้คนอื่นเขาหวาดกลัว เรื่องผีเรื่องสางอะไรกันอะไรกันมันจะติดอยู่ในใจเราเมื่อมาถึงอย่างนี้แล้วมันก็ มันจะมาสนองผลนะให้คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเป็นกฎของกรรม ที่เราทำไว้เองผลที่เกิดเนี่ยเกิดจากเหตุเดิมที่เราทำไว้แต่ผลที่เกิดเนี่ยมันก็เป็นกฎธรรมชาติกฎธรรมดาคือเกิดขึ้นมาผ่านมาเดี๋ยวก็สลายไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปไม่มีความกลัวหรือความเกลียดอะไรหรือความรักอะไรความโง่หรือความฉลาดอะไรจะอยู่เฉพาะหน้าเราได้ตลอดเวลาหรอกมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เหมือนเมฆสวยๆเกิดขึ้นแล้วก็แปรสภาพหายไป ลมพายุที่พัดผ่านมาแล้วก็หายไป ลมเย็นๆกลิ่นกุหลาบผ่านมาแล้วก็หายไปเท่านั้นเองเท่านั้นเองเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วให้เราตั้งใจลงมาที่ว่า ถ้าหากมองไปเบื้องล่างในเรื่องที่เกี่ยวกับร่างกายเนี่ยมันเป็นกฎของกรรม มันเป็นกฎของธรรมดาเขาให้ศึกษาให้รู้นี่คือสุดยอดของพระปัญญาธิคุณที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้คือยอมรับนับถือกฎธรรมดาว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปขยายความเอาเองนะกฎอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองต้องยอมรับให้ได้เปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ถ้าเปลี่ยนแปลงก็ทุกข์ตายเลยนะให้ยอมรับให้ได้ แล้วก็ ในนี้เป็นส่วนข้างล่างเกี่ยวกับร่างกายโลกทั้งโลก มันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยไม่มีใครต่างกันแต่ว่ามันปราณีตดีเลวต่างกันตามกฎของการที่เราทำเหตุไว้เท่านั้นเอง มันเป็นผลที่เกิดเฉพาะหน้าซึ่งเดี๋ยวก็สลายไปอันนี้คือตัววิปัสสนาญาณอันสุดยอดของพระพุทธศาสนา ทีนี้เมื่อเราดูอย่างนี้แล้วก็ให้นึกว่าเมื่อสิ้นสุดกระบวนการที่ เราเวียนเกิดอย่างนี้แล้วสิ่งที่เราไปเราจะได้ไปเนี่ยก็คือข้างบนเหนือขึ้นไปคือสภาพพระนิพพาน ซึ่งสภาพอันนี้เราก็มีพระพุทธเจ้าทั้งหลายรอเราอยู่เป็นที่พึ่งแก่เราอยู่ พระธรรมที่ตรัสรู้คือสภาพพระนิพพานเนี่ยก็รอเราอยู่ พระอรหันตสาวกทั้งหลายก็รอเราอยู่เรามีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมีพระนิพพานเป็นที่ไปเป็นที่สถิตอาศัยที่เดียวไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปได้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วลูกจะรู้ว่าสิ่งที่เราจะคิดมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งทำสรณะของเราสรณาคมของเราให้มั่นคงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิให้ใจมันถึงทุติยัมปิก็ยังไม่เปลี่ยนใจ นะเนี่ย มีพระนิพพานเป็นที่ไปแล้วก็นั่นเนี่ยพระท่านจะให้ต่อว่า ปาณาติปาตาเวนี่ก็บอกศีลของเราบริสุทธิ์ทั้ง5ข้อขณะนี้นะเมื่อวานแล้วไป อนาคตข้างหน้าเราก็ต้องดีให้ได้ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้ละเมิดศีลข้อใดเลยให้ตั้งใจว่านะโมตัสสะภะคะวะโตพุทธังธัมมังตติยัมปิ สีเลนะสุขติงยันติให้มั่นใจอย่างนี้นะและให้ใจให้ตั้งใจว่าขณะนี้จิตของเราอยู่ในกระแสพระนิพพานแล้ว แล้วเหลือบลงมาข้างล่างก็เห็นกฎของกรรมธรรมดาเคยเกิดกับร่างกายเราไม่สนใจมากเดี๋ยวเขาก็สลายไปไม่มีอะไรท่านี้ลูกทำหลักตรงนี้นะอยู่ตรงกลางมองข้างล่างมองมาที่ร่างกายให้เห็นเป็นกฎธรรมดากฎของกรรมที่ต้องยอมรับ ต้องอยู่กับเขาให้ได้นะเดี๋ยวเขาจะจากเราไปเราไม่ได้ไปอะไรอาวรณ์เขาแล้วไม่อยากจะเกิดมามีร่างกายที่อยู่ในกฎของกรรมอีกต่อไปส่วนข้างบนหลังจากร่างกายตายสลายไปแล้วเนี่ยเราจะไปอยู่ในพระนิพพานหรือยังไม่ตายเราก็เอาจิตขึ้นไป ในพระนิพพานด้วยมโนมยิทธิด้วยกำลังของจิตเราได้นะไปอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่กับศีล อันเป็นที่รักของเราอยู่กับพระนิพพานอันเป็นที่สถิตอาศัยอันเป็นอมตะถาวรของเรานะซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รอเราอยู่นะ ให้ภาวนาว่านิพพานสุขัง ก็ได้นะสั้นๆดี บางคนอยากยาวก็นิพพานปรมังสุขังก็ตามใจนะถ้านิพพานสุขังสละอังไม่ทันจบก็ให้มันจิตมันรู้สึกเราอยู่ในกระแสนั้นผ่องใส ถ้ามองเหลือบลงมาก็ธรรมดาช่างมัน ในเรื่องของร่างกายนะ จุดอยู่ตรงนี้นะเรื่องต่อไปข้างหน้าลูกหลานที่จะถามปัญหาเข้ามาหรือต่อไปข้างหน้าจะมาเข้ามาด้วยตัวเองจะคุยกันในเรื่องสองจุดนี้เท่านั้นคือสภาพพระนิพพานกับสภาพของกฎธรรมดาของโลกนะจำไว้นะเอาวันนี้แค่นี้นะ